ใช้งานจริง Huawei Watch GT 3 Pro 1 เดือนดีอย่างที่เขาล่ำลือกันจริงไหม หลังจากที่โฟนได้รีวิวไปแล้วนะครับประมาณ 1 เดือนกว่าๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นระยะเวลาสักประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมารวบรวมกันให้ฟังนะครับว่ามีข้อดีหรือว่าจุดสังเกตตรงไหนบ้างนะครับรวมไปถึงนะครับเวลาที่เราเชื่อมต่อ iOS และ Android แล้วเนี่ยจะมีความแตกต่างเวลาที่เราใช้กับ Huawei ยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ มาเริ่มกันในเรื่องของจุดสังเกตกันก่อนเลยนะครับจุดสังเกตของเขาอย่างแรกเลยเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นก็คือตัวเรือนของเขาเนี่ยมีให้เลือกน้อยนั่นเองครับเพราะว่าสำหรับ Smart Watch แบรนด์อื่นเขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะทั้งอลูมิเนียมสแตนเลสหรือว่าไทเทเนียมนะครับแต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็มีให้เลือกอย่างเดียวเลยนะครับนั่นก็คือเป็นไทเทเนียมเลยนั่นเองแต่ในจุดสังเกตนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือในราคานี้เนี่ยเราก็จะได้ตัวเรือนที่เป็นไทเทเนียมเลยนั่นเองครับซึ่งไทเทเนียมเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับบวกกับหน้าปัดของเขานะครับที่มีขนาดใหญ่ถึง 46 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะใช้งานได้สะดวกนะครับ แต่ว่าพอโดยรวมแล้วเนี่ยพอมันมาอยู่ในข้อมือของเราแล้วเนี่ยมันก็จะหนักมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้ชายที่แขนค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับสำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่แขนเล็กลงมานิดนึงเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามีเมื่อยแขนบ้างหรือว่าหนักแขนบ้างนั่นเองครับถัดมาเลยนะครับนั่นก็คือการวัดความเครียดนั่นเองครับการวัดความเครียดเนี่ยอันนี้เนี่ยโฟนไม่รู้ว่าเขามีกระบวนการในการวัดยังไงนะแต่ว่าขอเล่าก่อนว่าช่วงก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่โฟนต้องอ่านหนังสือใช่ไหมครับแล้วก็ได้มีการใส่นาฬิกาเนี่ยอ่านหนังสือไปด้วยและผลที่เขาวัดออกมานะครับนั่นก็คือผลออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ normal หรือว่า relax เป็นส่วนมากแทนที่มันจะอยู่ที่ medium หรือว่า high นะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับว่ามันจะไม่ค่อยตรงกับที่เรารู้สึกสักเท่าไหร่ครับกลับมาที่ตัวเรือนในฝั่งของสายกันบ้างนะครับ ที่โฟนรีวิวไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นสายหนังใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมโฟนถึงเปลี่ยนมาเป็นสายนี้ต้องขอเล่าก่อนนะครับว่าโฟนเนี่ยเป็นคนที่ทาครีมกันแดดนะครับแล้วก็เหงื่อออกง่ายโฟนก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสายนี้นะครับทำให้เวลาที่โฟนใส่แล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกสบายกว่านะครับและสำหรับคนที่ไม่ค่อยมี activity หรือว่าเหงื่อออกไม่ค่อยเยอะนะครับสายหนังเนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่เลยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่พอใจนะครับก็สามารถหาซื้อสายที่มันเป็นสายที่มีความสปอร์ตกว่านี้หรือว่าสายที่มันมีความสีสันกว่านี้ก็ได้เหมือนกันครับสำหรับจุดสังเกตถัดมานะครับนั่นก็คือโหมด Do Not Disturb นั่นเองครับสำหรับโหมด Do Not Disturb ของ Huawei ตรงนี้นะครับเขาก็ได้นำไปรวมกับโหมด Sleep นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะปิดฟังก์ชันการทำงานของ Rise to Wake นั่นเองครับทำให้เวลาที่เราต้องการดูเวลาแล้วเนี่ยเวลาที่เรายกแขนขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเราไม่สามารถที่จะดูเวลาได้แต่อย่าง Smart Watch แบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะมีการแยกกันใช่ไหมครับสำหรับโหมด Do Not Disturb กับโหมด Sleep ทำให้เวลาที่เราเปิดโหมดนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังจะเห็นนาฬิกาอยู่แต่ว่าแค่ปิดการแจ้งเตือนไปนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถดูเวลาได้รวมไปถึงหน้าจอเนี่ยก็จะปิดด้วยอันนี้เนี่ยเลยถือว่าเป็นจุดสังเกตอีกข้อหนึ่งนั่นเองครับสำหรับการแจ้งเตือนนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบกลับกันลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าการตอบกลับของ Huawei ตรงนี้เนี่ยมันจะมีมาให้แค่คำตอบที่เป็นแบบ fix เท่านั้นนะครับหรือว่าคำตอบที่เราต้อง fix เอาเองนะครับแต่สำหรับ Smart Watch แบรนด์อื่นแล้วเนี่ยเขาจะสามารถตอบกลับได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับทุกคน ทั้งแบบเสียงหรือว่าการ dictation รวมไปถึง Smart Watch แบบใหม่ๆนะครับเขาก็มีคีย์บอร์ดมาให้เลยนะครับทั้งที่หน้าจอของเขาเนี่ยมีหน้าจอที่เล็กกว่านะครับแต่หน้าจอของ Huawei เนี่ยมีหน้าจอที่ใหญ่มากแต่ก็ไม่สามารถที่จะพิมพ์ตอบกลับไปได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตเหมือนกันนะครับในการตอบกลับข้อความนั่นเองครับสำหรับโหมด Always On Display ตรงนี้นะครับก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับเวลาที่เราต้องการที่จะดูเวลาแบบไวๆนะครับในตอนกลางวันเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากเลย แต่ในตอนกลางคืนนะครับเวลาที่เราต้องการที่จะนอนแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เรายังไม่ได้เปิด Always On Display แต่เปิดโหมด Do Not Disturb แล้วเนี่ยตรงนี้หน้าจอมันจะมีการดับไปใช่ไหมครับทุกคนและในกรณีที่เราเปิดทั้ง Always On Display และโหมด Do Not Disturb ไปด้วยแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยหน้าจอของเขาจะไม่ดับไปนะครับทำให้คนที่ต้องการที่จะนอนในห้องที่มันมีความมืดมากๆเนี่ยเพราะว่าแสงเนี่ยมันอาจจะเข้าตาเราได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถเปิดเอาไว้ได้ครับมาถึงข้อสังเกตข้อสุดท้ายของเรากันเลยนะครับนั่นก็คือ Huawei Living Charm Lock ของเรานั่นเองครับซึ่งแอปเนี้ยก็ต้องขอบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยแนะนำให้ทุกคนไปใช้เลย แต่ว่าก็จะมีจุดสังเกตนิดนึงนะครับนั่นก็คือเวลาที่เราจะตอบกลับหรือว่าตอบสนองแอปนี้เนี่ยเราจะต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อกดเข้าไปนะครับแทนที่เราเนี่ยจะสามารถกดไปที่นาฬิกาได้เลย ตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นั่นเองครับ พูดกันถึงข้อสังเกตกันไปเยอะแล้วนะครับ มาถึงข้อดีของเขากันบ้าง ข้อดีของเขาอย่างแรกเลยเนี่ยนั่นก็คือวัสดุกระจกด้านหน้าและด้านหลังของเขานั่นเองครับ วัสดุ 2 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าไปสุดมากๆ เพราะว่าเขาให้sapphire กันมาเลยนะครับ ก็ทนต่อรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีอย่างที่เขาว่าเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่โฟนใช้มาเนี่ยโฟนก็นำไปชนนั่นชนนี่ตลอดนะ ก็หน้าจอของเขาก็ไม่เป็นรอยเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆ ทนต่อรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีครับ แล้วถ้าจะพูดถึงหน้าจอของเขาแล้วเนี่ยหน้าจอของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดใน Smart Watch แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา track หรือว่าใช้งานหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะใหญ่เต็มตาทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดดีที่โฟนชอบมากๆเลยครับ มาถึงในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับทุกคน สิ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆเลยของ Huawei นะครับนั่นก็คือตัวแอป Huawei Living Charm Lock ของเขานั่นเอง ซึ่งตัวแอปเนี่ยเขาก็จะคอยแจ้งเตือนเรานะครับให้ Active แล้วก็ไม่ลืมที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองนั่นเองครับ อย่างในกรณีที่โฟนนั่งเป็นระยะเวลานานๆใช่ไหมครับเขาก็จะแจ้งเตือนให้โฟนเนี่ยลุกแล้วก็มาขยับร่างกายนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆ รวมไปถึงแจ้งเตือนให้เราเนี่ยดื่มน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากเพราะว่าโฟนก็ได้ตั้งเอาไว้นะครับว่าโฟนเนี่ยจะต้องดื่มน้ำ8แก้วต่อวัน เขาก็จะมีการแจ้งเตือนโฟนตลอดทั้งวันนะครับว่าควรดื่มน้ำช่วงไหนบ้าง และที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือเขาเนี่ยจะแจ้งเตือนให้เรายิ้มในแต่ละวันด้วย ตรงนี้เนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นนะครับว่า Huawei เนี่ยเขาได้มีการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่แบรนด์อื่นเนี่ยได้มองข้ามนั่นเองครับ และสิ่งที่ต้องชม Huawei มากๆเลยนะครับนั่นก็คือ Huawei True Sleep นั่นเองครับ ในเรื่องของการวัดการนอนเนี่ยก็ถือว่าเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับ Huawei เพราะว่าในเวลาที่โฟนหลับไปแล้วแล้วโฟนไม่ได้เปิดโหมด Sleep เนี่ยอันนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถ detect ได้อัตโนมัติเลยว่าโฟนเนี่ยนอนหลับไปจริงๆ หรือว่าโฟนแค่งีบ อันนี้เนี่ยก็ต้องชม Huawei มากๆเลยครับ รวมไปถึงระยะเวลาในการนอนหลับนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็สามารถวัดออกมาได้อย่างชัดเจนเลยนะ ในเวลาที่โฟนตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่โฟนทำเป็นอย่างแรกเลยนั่นก็คือดูเวลานั่นเองครับ ดูเวลาว่าโฟนเนี่ยตื่นกี่โมง แล้วไปเช็คใน Huawei True Sleep อีกทีนะว่าโฟนเนี่ยตื่นกี่โมงจริงๆ อันนี้เนี่ยเขาก็วัดออกมาได้อย่างแม่นยำเลยครับ มาในเรื่องของการวัดกันบ้างนะครับทุกคน อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของทาง Huawei นะครับ ซึ่งการวัดต่างๆของเขาตรงนี้เนี่ยก็สามารถวัดออกมาให้เราได้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับทุกคน อย่างเช่นในเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ หรือว่าการวัดอุณหภูมิของผิว การวัดความเครียดนะครับ รวมไปถึงการวัดออกซิเจนในเลือด อันนี้เนี่ยเขาสามารถวัดออกมาให้เราได้อัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องวัดเป็นครั้งๆไปนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าสะดวกมากนะครับทุกคนสำหรับคนที่ใช้รุ่นนี้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็ยังสามารถวัดออกมาได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ ซึ่งการวัดออกมาได้อย่างแม่นยำของเขาตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาได้มีการใช้พลังงานที่น้อยมากๆ การใช้พลังงานของเขาตรงนี้เนี่ยต่อการชาร์จ1ครั้ง ที่เขาเคลมเอาไว้ว่าอยู่สูงสุดได้ถึง 14 วัน แต่พอใช้งานจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ซึ่ง maximum สุดๆที่ฝนได้นำไปลองใช้แล้วเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ 9-10 วันเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าอยู่ได้เต็มที่สุดๆแล้วนะที่ฝนใช้ โดย Smart Watch รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าแบตอึดรุ่นหนึ่งเลยนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะชาร์จแบตบ่อยๆเลยครับมาพูดถึงในเรื่องของเสียงสำหรับการคุยโทรศัพท์และก็การฟังเพลงกันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกข้อนึงเลยของ Huawei ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาสามารถทำงานได้อย่างอิสระเลยนะครับ อย่างสมมุติว่าเวลาเราต้องการที่จะคุยโทรศัพท์นะครับ เราก็คุยผ่านตัว Smart Watch นี้ได้เลยนะ เราไม่จำเป็นที่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย อย่างในกรณีที่เราอยากฟังเพลงแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำเพลงเข้ามาใน Smart Watch เครื่องนี้นะครับ เราก็สามารถฟังเพลงได้โดยอิสระเลยครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อกับมือถือ หรือว่าเชื่อมต่อกับหูฟังก่อนนั่นเองครับ และอย่างที่เราได้บอกไปนะครับ Smart Watch Huawei เครื่องนี้เนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายระบบปฏิบัติการเลยนะครับ ไม่เพียงแค่เชื่อมต่อกับทาง Huawei ได้นะครับ เขายังสามารถเชื่อมต่อกับ iOS แล้วก็ Android ได้เลยนะครับ และสำหรับการเชื่อมต่อ iOS นะครับ มันก็จะมีบางแอปพลิเคชันนะครับที่หายไป นั่นก็คือแอปกล้องแล้วก็แอป Petal Map นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับแอปกล้องเนี่ยก็ยังพอเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าเขามีระบบปฏิบัติการที่แตกต่างกันครับ และอย่างสำหรับแอป Petal Map นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่มีปุ่มให้เรากดดาวน์โหลดเพิ่มเลยใน iOS นั่นเองครับ และสำหรับการ sync ข้อมูลสุขภาพของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกับแอป Health ที่อยู่ใน Apple ได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยข้อมูลของเราก็จะเข้าไปอยู่ในแอป Health เลยนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยเราสามารถอ่านข้อมูลใน Health ได้เลยนะครับ ว่าเรามีการใช้พลังงานไปแล้วเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเราเดินไปแล้วจำนวนกี่ก้าวนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถดูข้อมูลสุขภาพของเราได้ทั้งหมดเลยครับ มาถึงในเรื่องของการโทรกันบ้างนะครับ ซึ่งใครที่ไม่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าพลาดมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อกับ iOS แล้วเนี่ยการโทรของเขาเนี่ยจะมีความพิเศษกว่าการเชื่อมต่อแบบอื่นๆอีกนะ อันนี้ต้องฟังให้ดีเลยนะก็คือเวลาที่เราโทรปกติแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ปกติอยู่แล้ว แต่ที่มีความพิเศษขึ้นมาเลยเนี่ยนะก็คือเราสามารถคุยโทรศัพท์ผ่าน Messenger และ Line ได้ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความลับที่ทางทีมงานของเราเนี่ยไปเจอมานั่นเองครับ ซึ่งเวลาที่เราไปเชื่อมต่อกับทาง Huawei ที่เป็นระบบปฏิบัติการเดียวกันแล้วเนี่ย อันนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็คุย ผ่าน Line หรือ Messenger ได้นะ แต่เวลาที่เราเชื่อมต่อกับ iOS แล้วเนี่ยเราสามารถรับสายแล้วก็คุยผ่านทาง Messenger แล้วก็ Line ได้เลย อันนี้เนี่ยถือว่าพิเศษมากๆเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ทีมงานของเราทดสอบกันเลยครับ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสียงดังไหมเอ่ย เสียงแบบไม่ติดไม่ขัดเลยใช่ไหม
จ้ะ ไม่ติดเลยครับ
แล้วประมาณนี้ได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ชัดครับ
เบากว่าเมื่อกี้ไหม
เบาลงครับ
แต่ยังชัดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วประมาณนี้ได้ยินอยู่ไหมเอ่ย
ได้ยินครับ
ได้ยินเบาลงกว่าเมื่อกี้สองรอบใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าก็ยังชัดอยู่เนาะ
ชัดมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการโทรคุยผ่าน Line แล้วก็ Messenger ถือว่าพิเศษกันมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราก็ไปเจอสิ่งที่พิเศษเหนือกว่านั้นอีกนะครับทุกคนนั่นก็คือฟังก์ชันการรับเสียงของ Apple นั่นเองครับซึ่ง Apple เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันการรับเสียงทั้ง 3 แบบนะครับนั่นก็คือ Standard Isolate แล้วก็ Wide Spectrum นั่นเองครับฟังก์ชันการรับเสียงแบบ Standard แล้วก็ Isolate เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับเท่าที่โฟนลองและสำหรับฟังก์ชัน Wide Spectrum เนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะยังไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองครับและสำหรับใครที่นำไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ iOS นะครับอันนี้เนี่ยก็แนะนำเลยนะครับว่าลองไปใช้กันดูได้ครับและสำหรับใครนะครับที่ซื้อตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ iOS แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้เลยนะครับนั่นก็คือการซิงค์ข้อมูลสภาพอากาศของเขานั่นเองสำหรับการซิงค์ข้อมูลสภาพอากาศนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะทำได้ช้ากว่านะครับเวลาที่เรานำไปเชื่อมต่อกับทาง Huawei หรือว่า Android โดยตรงเลยนั่นเองครับเพราะว่าเวลาที่โฟนนำมาดูสภาพอากาศแล้วเนี่ยแล้วโฟนนำไปเทียบกับตัว Huawei นะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการโหลดข้อมูลที่ช้ากว่าซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่ามันมีการโหลดข้อมูลที่ช้ากว่านั่นเองครับและสุดท้ายเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อแล้วก็นำไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Android เนี่ยอันนี้เนี่ยก็ถือว่าทำงานได้อย่างเป็นปกติเลยนะครับเหมือนกับตอนที่เราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Huawei นั่นเองครับทั้งในเรื่องของการตรวจจับการวัดสุขภาพหรือฟังก์ชันการทำงานต่างๆตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำงานได้เป็นปกติเลยครับและสำหรับคอมเมนต์นะครับที่ถามเข้ามานะครับว่านำ Smart Watch ตัวนี้เนี่ยไปวิ่งเป็นเวลา1ชั่วโมงนะครับรวมถึงเปิด GPS ตลอดเวลาแบตเตอรี่จะลดลงไปเท่าไหร่นะครับอันนี้เนี่ยเราก็ลองมาให้แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ่ายมาให้ดูแล้วเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิ่งกันให้ดูเลยนะครับเราจะใช้งานจริงเลยนะครับว่าคนที่เขาวิ่งไปด้วยแล้วก็ มีการวัดการออกกำลังกายไปด้วยเนี่ยมันจะกินแบตเตอรี่ไปอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งหูฟังอันนี้นะครับโฟนก็จะเชื่อมต่อกับนาฬิกาโดยตรงนะแล้วก็โฟนได้ Import เพลงเนี่ยเอาไว้ในนาฬิกานี้เอาไว้แล้วครับแล้วก็จะฟังเพลงผ่านนาฬิกาตัวนี้เลยแล้วก็ใช้กับหูฟังอันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้ไปแล้ว1ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่จะลดไปเหลือที่เท่าไหร่ซึ่งเวลาที่โฟนเริ่มวิ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวลา 6:06 น.นะครับแบตเตอรี่Huawei ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่57นะครับเดี๋ยววิ่งไป1ชั่วโมงแล้วเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ แล้วก็ลืมบอกนะครับตอนที่เราอัดอยู่ตอนนี้นะครับตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ใช้ Huawei P50 Pro นะครับในการอัดเป็นยังไงบ้างครับทั้งแสงสีภาพก็อันนี้ก็จะเห็นได้คร่าวๆนะครับว่ากล้องหน้า Huawei นะครับก็จะมีความนิ่งแล้วก็ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของนาฬิกากันบ้างครับส่วนของนาฬิกาเนี่ยหลังจากที่เราวิ่งไปแล้ว1ชั่วโมงเนี่ยตอนที่เราเริ่มแบตเตอรี่จะอยู่ที่ประมาณ 57% นะครับหลังจากที่เราวิ่งมาแล้วประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ 45% นะครับด้วยความที่โฟนใช้ GPS นะครับแล้วก็มีการฟังเพลงไปด้วยอันนี้เนี่ยก็จะทำให้การใช้พลังงานเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับและสำหรับใครที่ไม่ได้ฟังเพลงไปด้วยนะครับแบตเตอรี่มันก็จะอาจจะลดลงน้อยกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับการวิ่งนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับประสบการณ์การใช้งาน Smart Watch Huawei Watch GT 3 Pro ตัวนี้นะครับก็ถือว่ามีทั้งจุดเด่นแล้วก็จุดสังเกตปะปนกันไปนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเสียไปและสิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าเกินราคากันเลยทีเดียวนะครับและสำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ